แล้วตอนนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับค่ะ น้องมาถ่ายรูปเลยจ้ะถ้าถ่ายรูปเสร็จแล้วเพราะว่าคนนั่งด้านหน้าจะได้รับของรางวัลเยอะสุดในการเกิดกิจกรรมนี้ในการสมัครงานเรา
กติกาของเราในการทดลองสัมภาษณ์งานแค่น้องมาลงทะเบียนเท่านั้นแล้วเราจะให้
เอาคิดได้คิดได้ ถูกต้อง ยายอาจจะเต้นเบาๆเพราะยายแก่แล้ว นิดๆพอนะลูกนะ ไม่อยากเต้นเยอะ เดี๋ยวกระดูกมันหลุด นิดเดียวพอ นิดเดียว จิบจิบ ขอดูเธอหน่อยฉันเองน้ำตาละ ใจที่ยังไม่กล้าออก ขอใจเธอหน่อยฉันเองน้ำตาละแล้วเธอจะปาดมาแล้วเธอจะปาดมาแล้วเธอจะปาดมา มันแน่นออก ต้องยกออก หากปล่อยเอาไว้นานไปด้วยใจถลอกมันแน่นออก ต้องยกออก ใหญ่ๆอย่างนี้บางยังไงก็ยิ่งกระชอก โอ้ยอด ยอดมากเลยซาร่า ถ้าคุณโทรมาภายใน10 นาทีนี้ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว สุดยอด แต่ก็ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านกำลังตกใจเหรอลูก ฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนโอ้ยเวียนหัว แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้ย นี่ค่ะ
เราได้ที่รายการตีสิบนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านเข้าสู่งาน AIS แนะแนวว่าที่บัณฑิตก้าวสู่วัยทำงานที่สดใสปีที่ 6 ครับผม
เรียกได้ว่าชื่อโครงการยาวขนาดนี้แต่สดใสขนาดนี้เนี่ยก็เลยมีของอยากจะมามอบให้กับน้องๆอีกแหละ
เมื่อสัก
เปิดสมอง เปิดใจ พร้อมรับข้อมูลและแนวคิดใหม่ๆในวันนี้
AIS ให้คุณได้ใช้ชีวิตตามรูปแบบที่คุณเลือก ในแบบที่คุณต้องการ AIS ชีวิตในแบบคุณ
กับผมนะครับมหันต์ ลวพัฒนพงศ์ขอเป็นตัวแทนบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือที่ในชื่อเรียก AIS นะครับ ขึ้นมากล่าวรายงานให้กับทางท่านประธานได้ทราบนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะกราบขอบพระคุณก็คือกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่ได้ให้โอกาสทางบริษัทได้ใช้สถานที่และโอกาสในครั้งนี้เพื่อจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับ ว่าที่บัณฑิตที่กำลังจะจบการศึกษาและออกไปอยู่ในตลาดแรงงาน สืบเนื่องจาก AIS เองเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ทำธุรกิจในเรื่องของโทรคมนาคม แล้วก็ให้บริการในแง่ของ สื่อสารโทรคมนาคมในเรื่องของโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วก็เราเองเนี่ยก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ทำในเรื่องของ Social Responsibility มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นโครงการอย่างเช่น คนเก่งหัวใจแกร่งผ่านทางโครงการสารรักต่างๆแล้วก็ยังเข้าร่วมกับหน่วยงานอื่นๆในเรื่องของสาธารณภัยนะครับ ได้มีโอกาสนะครับในการคัดสรร กับเรื่องของการสรรหาบุคลากรของเราเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกับทางองค์กรของเราเป็นจำนวนมากมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานเราเชื่อว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยครับจะสามารถที่จะนำมาใช้ในการถ่ายทอดให้กับทาง น้องๆที่เป็นว่าที่บัณฑิตเพื่อที่ให้เขาจะได้ทราบถึงการเตรียมตัวในเรื่องของ คำแนะนำต่างๆในการกรอกใบสมัครหรือทำรีซูเม่ต่างๆตลอดจนถึงการทำ activity ต่างๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์จริงที่ใกล้เคียงกับในระหว่างที่น้องๆจะไปสัมภาษณ์งานเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆได้เตรียมตัวได้อย่างสมบูรณ์และมีโอกาสในการแสวงหา งานต่างๆที่ดีในตลาดแรงงานต่อไป
ในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทาง บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะฮะหรือที่เรา รู้จักกันในนามสั้นๆว่า AIS นะครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของนักศึกษาที่กำลังจะจบ จะสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะก้าวสู่ โลกแห่งการงานจริงนะครับ โดยการจัดกิจกรรม AIS แนะแนวว่าที่บัณฑิตก้าวสู่วัยทำงานที่สดใส ซึ่งก็ฟังดูเมื่อกี้คุณอนบก็ได้อธิบายแล้วนะครับว่าทำ ทั่วทั้งประเทศนะครับในทุกภูมิภาคนะครับและในปีนี้ ก็เป็น ปีที่มีการขยายไปถึง 9 สถาบันนะครับ ก็รับฟังดูสงขลานี่รู้สึกจะเป็น แหล่งสุดท้ายละนะครับก็คือเป็นใต้สุดนะครับของโครงการครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะไปสมัครงานจริงนะครับนั้นผมจึงคิดว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับที่บริษัท AIS ได้ทำขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีนะฮะที่นักศึกษาทุกคน นะครับจะสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็ตักตวงความรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะเป็นความรู้ที่หาไม่ได้นะฮะจากตำราเรียน เพื่อต่อไปในอนาคตทุกคนจะได้จบไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพพร้อมที่จะก้าวออกจากรั้ว มหาวิทยาลัยสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมั่นใจนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับทางบริษัท AIS อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้นักศึกษา ของมหาลัยสงขลานครินทร์และ มหาลัยอื่นๆนะครับในภาคใต้ ได้ร่วม เข้ารับฟังความรู้ที่ดีๆมีประโยชน์นะครับแล้วก็ขอให้การจัดกิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปทางบริษัท AIS ก็คงจะมีกิจกรรมดีๆเช่นนี้อีกนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ร่วมมือระหว่าง AIS และก็สถาบันการศึกษานะครับผมตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ในปีนี้